ครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อศูนย์ควบคุมการจราจรทางอากาศ ขาดการติดต่อกับเมืองแอชลีย์โดยสิ้นเชิง หลังเวลาตีสามยี่สิบแปดนาที ซึ่งเป็นเวลาเดียวกันกับที่กรมสำรวจธรณีวิทยาตรวจพบแรงสั่นสะเทือน ทีมสืบสวนชุดแรกที่ไปถึง พบกับภาพที่น่าพิศวง เมืองทั้งเมืองตกอยู่ในความเงียบงัน บ้านเรือนยังคงสภาพเดิม อาหารเช้าวางอยู่บนโต๊ะ แต่ไม่มีมนุษย์อยู่เลยแม้แต่คนเดียว และใจกลางเมือง พวกเขาได้พบกับเบาะแสเดียวที่ดูจะจับต้องได้ รอยแยกสีดำสนิทขนาดมหึมาที่ทอดยาวผ่ากลางเมือง ขอบของมันเรียบคมผิดธรรมชาติ และเมื่อมองลงไปก็พบเพียงความมืดมิดที่ไร้สิ้นสุด การสืบสวนดำเนินไปนับสัปดาห์ แต่ก็พบแต่ทางตัน รายงานจากเมืองข้างเคียงพูดถึงแสงไฟประหลาดที่ขอบฟ้าในคืนนั้น แต่เมื่อตรวจสอบกลับไม่มีร่องรอยการเผาไหม้ ผลสำรวจทางธรณีวิทยาก็ยืนยันว่ารอยแยกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหวตามธรรมชาติ ยังทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงเป็นคดีปริศนา จนกระทั่งทีมสำรวจชุดสุดท้ายถูกส่งเข้าไปประเมินสถานการณ์เป็นครั้งสุดท้าย ทางทีมได้สำรวจไปตามขอบของรอยแยกนั้นอีกครั้ง และครั้งนี้เองที่ปริศนาทั้งหมดได้ถูกคลี่คลายลง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งในทีมตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครเคยทำ แทนที่จะมองลงไปในรอยแยก